สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ ปรุงเรียบร้อย โอ้ยถ้วยใหญ่แห้งแล้วค่ะบ่ได้ใหญ่ธรรมดาได้ใหญ่แห้ง โอ้ย ใส่พริกหลายหลาย ขอคนก่อนนะคะเด้อเพราะว่าปรุงแล้วบัดทีนี้ อ่า ถั่วป่นเอื้อ ถั่วป่นกะขั่วเองค่ะหอมหอมอ่ากระเทียมเจียวกับขั่วเองกะหอมหอมค่ะ คลุกคลิกนะคะ พูดละ หลายขนาดเลยค่ะทุกคน สิกินเบิดบ่นี่ อืมมาค่ะมาค่ะ มากินนำกันนะคะ คือปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะแต่คือเดี๋ยวจะซิมซิมรสรสชาติอีกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ขาดยัง ขาดอยู่ขาดอยู่ขาดอยู่ ไปเอาไอ้ ขาดอยู่ค่ะขาดอยู่ <laughs> กระแสบอยู่แสบอยู่แต่มันเผ็ดบ่ถึง ผ่าข้าวหนึ่งไปปรุงอีกก่อนเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่มใส่พริกเพิ่มค่ะทุกๆคน มาค่ะ ภาษาญี่ปุ่นก็ก่อนนะคะอิตาดากิมัส รับประทานกันค่ะมาค่ะ อืม เส้น ชนะเลิศค่ะ อืม น้ำคลุกคลิกนะคะ กับมีน้ำซุปเยอะอยู่ แต่ ก็ถือว่าชามใหญ่นะคะทุกๆคนเดี๋ยวให้ดูก่อนให้เบิ่งก่อน พูดแล้วค่ะ ชามใหญ่หรือเจ้าค่ะ มาต่อค่ะมาต่อค่ะหมูหมักทิ้งค้างคืนอร่อยมาก มาค่ะเด้อ อืม หมูหมัก มันนี้บ่มีลูกชิ้น หมูหมัก แล้วก็ ผัก โอเผ็ด มื้อนี้ มื้อที่ห้าแล้วค่ะที่ลูกชายหายไป แล้วก็ เมื่อกี้คุณคุณนี่ก็โทรมาบ้าน โทรศัพท์บ้านนะคะ โทรบอกว่าจะไปตามที่อ่า สถานีตำรวจ อาจจะเจอหรือว่าเจอเขายังไม่รู้ ก็ลุ้นๆอยู่ค่ะ แต่เครียดๆกันเนาะค่ะ มาต่อค่ะ อืม แซ่บขนาด น้ำคลุกคลิก อืม อืม หมูหมักแซ่บแซ่บนุ่มๆค่ะ อืม กับ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะคะ มาเด้อค่ะเด้อกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆน้ำกัน วันนี้มาที่เป็นมิตรวันจันทร์ มาต่อค่ะ อืม อืม ตะเกียบก็บ่ค่อยเก่ง อยู่ญี่ปุ่นยี่สิบ สามปีปีเดือนหน้ายี่สิบสี่ปี ตะเกียบยังบ่เก่งอยู่ค่ะ <laughs> จกข้าวเหนียวเก่งเด้อ อืม อืม น้ำคลุกคลิก อร่อยมาก อืม สิลนมาแล้วเวทีนี่ อืมมาต่อค่ะมาต่อค่ะขีบก็ยากยาก อืม แซ่บ หายขึ้นฮอดบ้านเฮาเลยถ้าได้เฮ็ดเองอะเนาะ แต่พริกก็สิเบิดแล้วเด้อค่ะ พริกป่นก็บ่มีพริกสดก็บ่มี ปลูกไว้หน้าบ้าน ก็มีต้นหนึ่งอีโคโลอีหน่วยเดียวนำค่ะ ต่อค่ะ อืม อืม อี พี ที่แล้ว ที่เว้าเรื่องว่าคุณคนนี้อะ ซื้อขากล่องให้เนาะค่ะเนาะจากทีล็อก แล้วก็ให้เป็นของขวัญเอ่อคริสต์มาส จะมี ไม้ อืม power bank เนาะให้แบบเสร็จแบบอลังการงานสร้างอยู่แต่ก็บ่ได้ให้ให้เบิ่ง แต่แล้วแล้วแล้วก็ ก็ก็ก็ซอยได้เท่านี้นะคะ <laughs> ก็น่าฮักได้ได้ส่ำนี้ค่ะ <laughs> มาต่อค่ะมาต่อค่ะ ตอนนี้ไปตามหาลูกอยู่สถานีตำรวจอยู่ค่ะว่าแม่นลูกเฮาบ่ อ่าตำรวจจับได้หรือว่าเขาแบบแจ้ง ขอให้เป็นลูกเรานะคะ อืม ขลุกขลิกเกินไปไปเติมน้ำซุปไหมเนี่ยน้ำซุปยังไม่อยู่เลย สดน้ำลงคอนะคะอากาศหนาวๆ อืม แซ่บแซ่บ ก๋วยเตี๋ยวปอกปอก เส้นราเมงประเทศญี่ปุ่นนะคะ อืม ถั่วลิสงกับขัวเองเมื่อกี้หอมหอม น้ำซุปไม่มีแล้วต้องไปเติมน้ำซุปแล้วค่ะทุกๆคน โอ้ยเผ็ด อืม หอม ผักชีไม่มี ใส่ตังโอเอาค่ะ ผักชีต้นหนึ่ง สามต้นหรือสองต้นเฮ็ดอีพีมาเฮ็ดเอ เอ็นนี่มาอยู่ ตกเงินไทยก็อยู่ที่ หกสิบบาทค่ะ สองต้น ก็เลยบ่ซื้อ อดเอาสิไปกินเมืองไทยเอาค่ะผักชีก็ได้ อ่ะ น้ำซุปก็มีคลุกคลิกเกินเหตุแล้วเนี่ย มาต่อค่ะ อืม แซ่บๆ อืม เผ็ดตายบ่เรื่อง อ๋อถ้าใส่ซีอิ๊วดำ ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะ เออ ลองลองปรุงอีก บอดีกว่านี่แซ่บแล้วอันนี้แหละค่ะทุกทุกคนเอานี่แหละแซ่บแล้ว ประเทศญี่ปุ่นน่ะเขาจะไม่เป่าเหมือนประเทศไทยนะคะประเทศไทยจะเป่า ให้มันหายร้อนแต่ประเทศญี่ปุ่นเขาจะสูดเข้าไป นั่นแหละค่ะคุณพิงอายุมายี่สิบสี่ ยี่สิบสามปี ก็ติดวัฒนธรรมของเขาไปนั่นนะคะ อืม อืม สูตรบ่เก่งหรอก ก็ยังบ่เก่งอยู่ ยังว่ามือโปรอยู่ พวกเส้นอย่างเดียวนะคะ ที่คนญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะสูด สูดแบบ เสียงดังแต่ถ้าเป็นไอ เป็นน้ำซุปหรือกินอาหารแบบทานอาหารแบบว่าอะไรเงี้ยเขาแบบ ละเมียดละไมเป็นผู้ดีมากนะ นอกจากทานพวกเส้นอย่างเดียวนะคะจะเป็นแบบ ซูดเข้าไปแบบ แต่คือถ้าบ้านเราถ้าเสียงดังกับเป็นเรื่อง เสียมารยาทแต่ญี่ปุ่นบ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้ <laughs> บ่ได้ว่าจะของกินแหละแบบอย่านะนะคะ เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงนะคะ อืม แซ่บขนาด อืม สมมติถั่วเลยด้วยค่ะ อืม ไปเติมน้ำซุปดีกว่า โอ้ยแซ่บขนาดค่ะเผ็ดใจบ่เรื่อง ตอนนี้ก็อากาศหนาวอยู่นะคะ ไปเติมน้ำซุปนิดนึงค่ะ มาแล้วค่ะไปเติมน้ำซุปไปเติมพริก โอ้ ว่ามันกินอีกถ้วยใหญ่หนึ่งพุ่นค่ะ สิกินเบิดบ่เนี่ย <laughs> ต่อกันนะคะ อืม อืมเติมพริกมาก ได้ อรรถรส เพิ่มเติมค่ะ อืม อืม กินไปสมองก็คิดเรื่องลูก ว่าสิได้พ้อเลาบ่ เครียดค่ะ เครียด แต่บ่เป็นหยังก็แซ่บ มา มาต่อ อืม แซ่บขนาด อืม น้ำซุปก็แซ่บ หมูหมักก็แซ่บแซ่บค่ะ หมักหมูอะ หมูหมักขอกลับไปกลับมาอีกแล้ว หมักไว้มื้อวานนะคะ หมักไว้ อืม ผักเบกเผ็ด มาต่อค่ะ ต่อค่ะ อืม เผ็ดตายบ่เรื่องของแท้ไปเติมพริกอีก ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก อืม แซ่บ แซ่บขนาดข้าว อืม จะกินให้หมดอยู่ค่ะ จะทานให้หมดนะคะ ก็คือ คือคุณพิงต้องรีบรวบนิดนึงเหตุผลเพราะว่า มีมีไอ้นี่เขามาค่ะ คือคุณพิงจะต้อง ออกไปข้างนอกบอกกันยังบ่ฮู้เพราะว่า คุณคุณนี่เขาแบบ ไลน์มาแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะรวบรัดตัดตอนนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่ชมคลิปคุณพิงพากินพาเที่ยวนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวปอกๆหมดนี้นะคะ ก็ยังตามหาลูกชายเหมือนเดิมค่ะ จังได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเป็นพลังกำลังใจให้ด้วยค่ะให้ตามหาลุงให้พ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพ้อกัน อี พี ต่อไปค่ะ ได้ข่าวได้จังไดจะบอกให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ